สวัสดีครับ อยู่กับจ่าตุ้ยคนชอบแมคโครครับ วันนี้พามาดูยักษ์เขียวครับ เล่นอ้อยตั้งครับ จอนเดีย ซี เอช ห้าเจ็ดศูนย์ นี่ครับ ถือว่าเป็นยักษ์ใหญ่เลยครับ เอา สูตรไหนเนี่ยถอยหลังเนี่ย โอ้ครับ ดูยักษ์เขียวครับ เอามา รถตัดอ้อยจอนเดียครับ ซี เอช ห้าเจ็ดศูนย์ รถคันนี้เป็นของน้าอาจ อยู่คอนบุรีครับ มาจากคอนบุรี รถคันนี้เป็นรถมือสองครับนำเข้ามา แกะกล่องเงินสดมาครับแปดล้านกว่าบาท สุดยอด ถ้าเผื่อว่าเพื่อนๆนะครับต้องการใช้บริการนะครับ ตัดอ้อย เดี๋ยวท้ายคลิปผมจะให้เบอร์โทรของคนขับไว้นะครับ จอนเดียยักษ์เขียว ครับ เครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์ของจอนเดียนะครับ รหัสเครื่องก็ หกศูนย์เก้าศูนย์ ที นะครับ PowerTech ครับ เครื่องยนต์หกสูบครับ เป็นแบบแถวเรียง สามร้อยสามสิบเจ็ดแรงม้า ดันอย่างเดียว แต่ถ้าเป็นรุ่นท็อปนะครับตัวท็อปเนี่ยตัวนั้นน่ะ สามร้อยเจ็ดสิบห้าแรงม้านะครับ จะมีสองรุ่นนะครับอันตัวนี้เป็นตัวธรรมดา นะครับ เป็นตัวธรรมดา สามร้อยสามสิบเจ็ดแรงม้า ความจุของเชื้อเพลิงครับหกร้อยห้าลิตร โอ้ สุดล่องพอดี โอ้ เอา ยังไง สูตรไหนครับ โอ้ถ้ามันย้อนแสงก็ต้องขออภัยนะครับเพื่อนๆเพราะว่าตอนนี้นะครับมันมืด มืดเหมือนฝนจะตกครับเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะครับรอบๆมีแต่ป่าอ้อยทั้งนั้นครับเพื่อนๆที่ยังไม่ตัดครับ นี่ครับ บริเวณนี้นะครับเหลืออยู่ประมาณ แปดหมื่น ตัน เอา ตัดก็น่าจะหลังสงกรานต์ครับตอนนี้เหลืออยู่โรงงานเดียวคือโรงงานน้ำตาลพิมายนะครับที่ยังไม่ปิด เนื่องจากว่าอ้อยยังตัดประมาณเกินครึ่งมานิดนึงนะครับ ตอนนี้รีบตัดอยู่ น่าจะหลังสงกรานต์ครับ ขนาดยางหน้าก็ เป็นขอบสิบสี่ครับ สิบสี่คูณ สิบเจ็ดจุดห้า ครับข้างหน้าส่วนข้างหลังก็เป็น ยี่สิบสามจุดห้าคูณยี่สิบห้า นะครับ น้ำหนักอยู่ที่สิบเจ็ดตันครับคันนี้ มือสองแปดล้าน สุดยอดเลยครับ ย้อนแสงนิดนึงนะครับเพื่อนๆ ขออภัย โอ้ ยักษ์เขียวกินอ้อยตั้งครับวันนี้ครับ เอา โอ้ ฝุ่นครับฝุ่น คลุ้มเลยครับ อืม สาเหตุที่อ้อยเหลือเยอะนะครับเพราะว่ามันตัดไม่ได้ครับเพื่อนๆฝนตกครับ พอฝนตกปั๊บทำให้รถตัดอ้อยลงไม่ได้รถสิบล้อลงไม่ได้นะครับอันนี้คือปัญหาที่อ้อยเหลือเยอะนะครับ โอ้ยฝุ่นครับฝุ่น ใบอ้อยปลิวเข้าตาครับ ตอนนี้สี่โมงกว่านะครับเพื่อนๆ แดดไม่มีนะครับมีแต่ลม เอา นี่ครับ น้าอาจนะครับอยู่คอนบุรีนะครับเพื่อนๆ มาช่วย ครับมาช่วยตัด ถ้าว่าเพื่อนๆท่านใดนะครับอยู่ที่คอนบุรีนะครับอยากจะใช้บริการ รถตัดอ้อยนะครับในปีต่อไปในปีหน้านะครับเดี๋ยวผมจะ เอาเบอร์โทรของเจ้าของรถตัดอ้อยทิ้งไว้ท้ายคลิปนะครับ และไงเพื่อนๆก็เข้าไปติดต่อกันเองนะครับ ผมเป็นเพียงแค่คนกลางนะครับเป็นสื่อ ติดต่อให้ผ่านสื่อเท่านั้นนะครับ ส่วนในเรื่องของการติดต่อการอะไรก็แล้วแต่นะครับประสานกันเอาเองนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปนะครับผมจะให้เบอร์โทรไว้ โอ้ คนเราถ้าไม่ไม่ชอบนะครับหรือว่าถ้าไม่ใจรักจริงๆเนี่ยไม่กล้าถอยเงินสดมานะครับแปดล้านกว่าครับคันนี้ แล้วไม่ได้มีแค่คันเดียวนะครับมีสองคันนะครับเท่าที่ผมสอบถามทีมงานเนี่ย รถคันนี้เพิ่งเป็นปีที่สองนะครับที่ออกมาแต่ปีแรกที่ออกมาไม่ได้ทำงานเลยออกมาแล้วจอดไว้เฉยๆเพิ่งเอามาทำงานปีนี้ปีแรก ครับ คนขับใจเย็นมากเลยครับ ไม่รีบไม่ดัน นะครับถ้าไปไม่ได้ตั้งหลักใหม่ โอ้ แก ถนอมรถมากครับ อ่าส่วนนี้เพิ่งเปิดนะครับเนี่ยฮะเพิ่งเปิด เปิดทางให้รถวิ่งได้นะครับ ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับเพื่อจะเปิดเสร็จนะครับ ทีมงานนี้มีรถวิ่งอยู่ประมาณ หกเจ็ด คันครับแต่ตอนนี้กำลังเอาอ้อยไปเทอยู่ที่โรงงานอยู่ นะครับ ตอนนี้ที่โรงงานน้ำตาลพิมายนะครับณเวลานี้นะครับเขาบอกว่าฝนตกหนักนะครับ สี่โมงกว่าๆเขาบอกว่าฝนตกหนัก อยู่แถวๆโรงงานนะครับ แต่อยู่แถวๆนี้ตอนนี้ยังไม่ตกนะครับมี มีแต่ลมมาอย่างเดียว นะครับสังเกตดูใบอ้อยได้นะครับ เอามาดูยักษ์เขียวต่อครับ จอห์นเดียร์ ซี เอช ห้าเจ็ดศูนย์ ถือว่าเป็นยักษ์ใหญ่เลยนะครับ ยักษ์ใหญ่ของจอห์นเดียร์เลย นะครับมีอยู่สองรุ่น สามร้อยสามสิบเจ็ดแรงกับสามร้อยเจ็ดสิบห้าแรงนะครับ ตัวนี้ตัวที่เห็นเนี่ยก็คือสามร้อยสามสิบเจ็ดแรงครับเพื่อนๆ ครับของน้าอาจนะครับอยู่คอนบุรี เอา โอ้ นี่ครับ รถ อ่าสิบล้อสูตรถอยหลังครับ สูตรถอยหลังครับรถสิบล้อ ดูครับดูให้ดูท้องฟ้าครับ เหมือนฝนจะตก อารมณ์ไหนไม่รู้ครับนี่ครับดูครับ เจ้าของ เจ้าของไร่อ้อยครับ นี่ครับ เอา สียังสดๆอยู่เลยนะครับสีเขียวยังเต็มอยู่เลย นะครับใช้รถถนอมมากเลย หนุ่มน้อยหมวกแดงครับเจ้าของไร่ครับ ปีนี้ปลูกอ้อยประมาณห้าแปลงนะครับแปลงละยี่สิบกว่าไร่ ก็ตีไว้คนเดียวแกประมาณร้อยไร่ครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับที่เข้ามา มาชมนะครับแล้วก็สวัสดี ผู้ที่เข้ามารับชมใหม่นะครับสำหรับผู้ที่เข้ามารับชมใหม่ก็ อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับ คลิปนะครับ โอ้ สวยจริงๆครับ น้าอาจแปดล้านครับฉายาแก มีสองคัน อ้าว เบอร์โทรนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ท้ายคลิปนะครับ ศูนย์ แปด หก สองสี่แปด สองสี่แปดสอง นะครับ เบอร์โทรของเจ้าของรถนะครับ อยู่ที่ครบุรีนะครับ ใครต้องการใช้บริการรถยักษ์เขียวคันนี้นะครับก็ติดต่อได้เลยนะครับ ส่วนใครที่ชอบคลิป เกี่ยวกับรถเกษตรกรรมไม่ว่าจะเป็นรถตัดอ้อยรถไถนารถตัดรถเกี่ยวข้าว อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเกี่ยวกับเกษตรกรรมนะครับก็รับชมได้นะครับทาง YouTube จ่าตุ้ยคนชอบแมคโครนะครับแล้วก็ เพจ เกษตรพอดีนะครับ แล้วก็เพจนายหน้าเกี่ยวข้าว สกลนครนครพนมนครราชสีมานะครับ เข้าไปติดตามได้ทางเพจนะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ